สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด
แล้วโทรไปแล้วมันจะทำตามมันแค่ฟัง
กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมาอยู่ ตลาดเช้านะคะ ตลาดเมืองสุรินทร์ช่วงหกนาฬิกาเศษๆนะคะ โอ้โห วันนี้เรามาแต่เช้าปลาตัวเบ้อเร่อเลยนะทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายปลานะคะ
ปลาห้วยเสน่ห์
เรารักปลาปลาห้วยเสนงไม่ใช่ปลาเลี้ยงเนาะยายเนาะ
ไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกปลาตะเพียนใช่ไหม
นะ
เนี่ย
รถแปดสิบบาททำเรียบร้อยแล้ว
ทำเรียบร้อยแล้วโลแปดสิบเรียบร้อยนะคะทุกคน
ร้อยเรียบเลย
นี่อันนี้ปลาซิวเหรอตัวใหญ่ๆ
อันนั้นปลาซิว ซิวใบไผ่
ซิวใบไผ่นะคะทุกคน นี่ค่ะ
ไม่ใช่ซิวอ้าวไม่ใช่
สวยจริงๆนะคะ ปลา
สวยนะ
เนี่ยปลาสดมากเลยนะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราไปไปดูที่อื่นก่อนนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปลาส้มยายนะคะ มาทักทายยายแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นว่ามีปลาที่ไหนบ้างนะคะทุกคนเนาะ แม่รวยบัดดี เช้าเลย
ไม่รวยขนมขนมของยายรวย
เลย <laughs>
มีขนมตาลขายทุกวันเลยขนมตาลเมืองสุรินทร์อย่างนี้เด้อ
จ้า
ออย
โอ้โหปลา
ที่บ้าน
มุมดูหน่อยลูก
ครับ ปรากฏครับ
โลเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
โลร้อยห้าสิบครับ ตกมาเมื่อกี้เลยครับ
อ๋อครับผม
ผมไปตกเองกับมือเลย
นะ
ครับไม่ใช่ผมก็ซื้อของเหมือนกันครับ
น่ารักมากเลย นี่นะทุกคนปลากดนะคะ สวยมากเลย นะคะพี่ ปลากดนะ อันนี้เราดูปลาน้ำจืดก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปดูปลาเลี้ยง ค่ะใกล้จะแซนโฎนตาแล้วนะทุกคนก็จะมีนี่หัวหมูนะแล้วก็มี ของเส้นไหว้นะทุกคน โอ้ตัวละเก้าสิบเองเหรอ นี่ของต้มนะคะ อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูปลาเจ๊เขาว่ามีอะไรบ้าง
หกสอง
เนี่ย
เอาอะไรเพิ่มไหม
นี่ปลาธรรมชาติ
สวัสดีครับนี่ไปไงครับเนี่ย
อันนี้โลสามร้อยจ้ะ สองร้อยสามสิบ
เจ๊ยังมีเห็ดเผาะ
มีจ้า
นี่นะคะ ของเจ๊นะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้คือของธรรมชาตินะคะทุกคน
มีของธรรมชาตินี่มีจิ้งหรีดไข่ก็มี กบมีปลาหลดมีทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
สนใจไหมคะ
สนใจแม่ค้ามาฝาก
แม่ค้าก็สวยค่ะ
นี่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งนะทุกคนแล้วก็มีหอยนะคะอันนี้ของพื้นบ้านนะคะ จะอยู่จุดนี้นะทุกคน นะคะมีปู ลูกเนนมารอบิณฑบาตด้วยนะทุกคน เห็ดนะคะ แหล่งธรรมชาติ ทำมาสุกเลยเนาะเจเนาะ มันนะทุกคนเออ ไป ตรงนี้จะฝั่งของขายนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ว่าจะมีปลาตัวใหญ่ไหมนะทุกคน อ่า นี่คือบรรยากาศตลาดสดสุรินทร์นะคะในรอบเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะแอดมินเดินหาปลาธรรมชาตินะคะทุกคน ไม่มีอ่ะ อืม เนี่ยสวยสวย
ผัดปลาไป
ค่ะบรรยากาศตลาดนะคะก็ไปดูฝั่งปลาธรรมชาติ มีอยู่จุดเดียวนะคะทุกคน มีอยู่จุดเดียว อ่า ปลาท่องโก สวัสดีจ้า เดี๋ยวถ่ายปลาเสร็จเดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะมารีวิวร้าน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาแป๊บเดียว ค่ะโอเคนะคะทุกคน เราก็อยู่เก็บบรรยากาศให้ชม นะคะก็จะมีช่วงเทศกาลแซนโฎนตานะคะ มีปลาหลากหลายเลยนะคะทุกคนปลาธรรมชาติ วันนี้ปลามาอยู่จุดนี้หมดเลย นะคะ
ปลาทางนู้นไม่มี
ใช่พระสังพระสังเรียกมาไว้ตรงนี้หมดเลยนะคะทุกคน เนี่ย
มีมูลเรียกปลาเหรอ
มีมนต์เรียกปลาใช่ไหมแม่ นะคะนี่ บรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดก็มีปลาอยู่จุดทิศเหนือนะคะรอบเช้ารอบเดียวแม่ค้ายังไม่มาหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ อ่านะคะ นี้ก็จะเป็นกลุ่มปลานิลนะคะปลาธรรมชาติก็จะมีจุดเดียวนะทุกคน ก็ฝั่งฝั่งนี้นะคะ แล้วเราอยู่อีกฝั่งนี้มีหรือเปล่านะคะ อ่ะร้านค้าเรามาแต่เช้าวันนี้เรามาแต่เช้าดูนะเก็บบรรยากาศแต่เช้าดู บรรยากาศแต่เช้าในตลาดสุรินทร์นะคะ ก็มีแต่ขนมแซนโฎนตานะทุกคน
ทางหน่อยค่ะ
ทางกับขวางอยู่เราเอ้ย เพื่อนเราก็เดินหานะคะเดิน กลุ่มปลาธรรมชาติก็จะอยู่ฝั่งจุดโน้นนะคะ ปลาย่างปลาปิ้งก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะทุกคน นะคะนี่ ตัวสวยๆปิ้งใหญ่ๆเลยนะคะขนมนมเนย เทศกาลแซนโฎนตานะคะ เขาก็มาซื้อกันแล้วนะคะ อันนี้เรามาเช้าหกโมงเลย เก็บบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันเขาแวะมานะคะทุกคนทุกท่าน นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็มาเก็บบรรยากาศในเช้าๆในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ยายสวัสดีค่ะยาย มาได้แต่เช้าแท้ มื้อนี้หนูมาแต่เช้าหนูลองมามึงแต่เช้า อืมค่ะ โอเคนะคะ ก็ เออก็พาเดินตลาดแล้วตลาดจบแล้วนะทุกคนก็จะมาอยู่ฝั่งนี้เป็นผักบัวแล้วก็ มีอาหารคนก็จะเริ่มเดินช่วงหกโมงกว่าๆนะคะเริ่มมานะคะเพราะว่าเขาไปกดตังกดอะไรเขาอยู่ <laughs> นะคะ เออ ก็มาเลือกซื้อกันได้เลยเด้อนะคะทุกคนมาแต่เนิ่นๆนะคะช่วงหน้าเทศกาลวันศาสตร์นะคะปลาก็จะอยู่จุดที่เหนือปลาเยอะเลยนะคะทุกคนเรา มาแนะนำตลาดให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจนะคะในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ